ครับสวัสดีครับช่วงบ่ายๆเราก็มา อาจะขึ้นรัดคอนะครับจะขึ้นรัดคอ เราคงจะต้องไม่รอไม่รอให้สายบุญเสร็จเนาะแสดงว่าจะรอให้สายบุญพื้นเทพื้นเสร็จก่อนตอนนี้ก็พอที่จะเหยียบได้นะครับ พอเหยียบได้เราก็จะขึ้นไปรัดคอนะครับ รัดคอสี่ตัว ตะปู ครบ ตอนนี้ก็มุง ก็จะเสร็จแล้ว เออแล้วก็ FC จากไหนไม่รู้นะครับมาจากไหนไม่รู้ FC ที่ไหนครับนี่
จากกกอก
FC จากกกอกนะครับ FC จากกกอกนะครับ FC
FC จาก
FC จากกกอกทั้งนั้นนะครับนี่ครับ นี่ก็เออไม่รู้ใครครับมานั่งเฝ้า
ครับผม
หมดวันทั้งวันเลยครับมาเฝ้าอะไรครับนี่
อ๋ออะไรครับ ฮะ
ถามจริงมาเฝ้าอะไรครับ
อ๋อมาให้กำลังใจพี่สายบุญครับโอ้ซูมขนาดนี้เลย
ให้กำลังใจ
พี่อ๋อนะครับพี่อ๋อ
กกอกก็มีอะไรทำเหรอครับพี่
ครับผม F ไลฟ์สดแล้วก็ FC บอกว่าให้มาดูพี่สายบุญหน่อยอยากดูพี่สายบุญ
อ๋อมาช่วยเขาทำอะไรอาจารย์ที่มาทำไมก็มาทำไม มาทำไมครับ เห็นพี่เป้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผมมาแล้วกลับแล้วครับ
โอ้พี่เป้มา พี่ไปหาหอยพอดีเห็นพี่เป้กำลังเอ่อ
อ๋อ
ขับรถผ่าน
ครับผม
น่าจะจำได้ชะลอชะลออยู่
โอ้โหนานๆมาเล่นผมใหญ่เลยพี่เป้
โดนเละเลยใช่ไหมเขามีอะไรบ้างมีอะไรต้องโดนเล่นมั้ง
โอ้เยอะเลยครับผมต้องไปดูในคลิปผมครับ
น่า
นะครับนี่เจอพี่อ๋อนะครับวันนี้
ครับ ป้ายาชิก็มานะครับแล้วเอ็มเดอร์ก็มาครับ
จ้า จ้ามาให้กำลังใจจ้า
มาให้กำลังใจนะครับ
ย่าเป็นห่วงหลาน
เป็นห่วงหลานจ้ามาดูหลานจ้า
แก๊งแก๊งอะไรนะอันนี้แก๊งจำปี
อันอันทีม
ไม่ใช่อะไรจะมาเอา
แก๊งจำปี
อะไรนะแมงแคงอีก
แมงแคง
ไอ้ยะ
ว้าย
ทีมทีม
ยังไม่มีเวลาไปหานะครับ
เป็นเปลี่ยนเป็นทีมเอาเพราะว่ามัน
แมง
ไหนว่าเห็น
เหมือนแรง
ไหนว่าเห็นซ้อม
แมงแคงให้เป็นปีกกับแมงแคงอ่ะ
เห็นซ้อมเห็นซ้อมรำกันแล้วเหรอครับ
จ้าซ้อมแล้วเพราะว่า
โอ้เริ่มซ้อมแล้วนะครับเริ่มซ้อม
ไม่ไม่แก๊งแล้วให้ให้พูดว่าทีมเอา
ทีมอืม
ทีม ทีมต้นจำปา
ทีมทีมนะเป็นทีมเอานะครับ
ทำคลิปเอาย่าทำคลิปเอา
จ้า
เพราะไลฟ์สดมัน
กินอะไรครับนั่น
อืม
มัน
น้องโฮมกินอะไร
มันไม่ขึ้น
อ่า
ไปทอด
ขนมขนมกล้วยทอดกล้วยทอด
ทำคลิปเอา
เราทำคลิปมันจะมีโอกาสกว่าไหมอ่ะ
สายบุญสู้ๆทำบ้านคนเดียวมีพี่อ๋อช่วย
มัน บันไดก็ไม่มีด้วยนี่
เวลานะครับ
พ่อบันไดจะเอาไปไว้ใส่
กรุงเทพร้อนมาก
บันได
นี่ไงเจอแล้วเออนี่อยู่ข้างในเจอแล้ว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 โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เยอะมากเลยตรงเนี้ย
หมดหมดหมด
ถ้าไปที่เรือนะ
ตอนนี้พี่สายบุญก็พักเบรกนะครับเนาะพักเบรกพอดี
ไปซื้อขนมมา สีกระโปรงสีชมพู
น้ำนะครับเพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ
แก้ว ซื้อมาฝากพี่นี้ด้วย
พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะได้ขึ้นหลังคานะครับนะน่าจะได้มุงหลังคา
โอเค บอสแต่ละนั้นเนาะ
ก็มาวางแผน
สาวเราแต่ละเล่นไปหาแต่ร้านค้าแล้ว
แต่เราจะพลาดอีกแล้วมั้งนี่
ขายห้านขายนี่ก็สบายอยู่นี่เนี่ยนี่ขายน้ำเขาเนี่ยนะ
มีพลาดอยู่รูนึงอ่ะ รูกลาง
ตัดข้างบนทิ้งได้กว่ามั้งเรา
เขาก็ได้ตลาดข้างหน้าแล้วก็อันนี้ก็ขายอยู่ข้างหน้า
รูกลางก็ผ่าลงมาเหรอ ผ่าก็ได้
เพราะมันมันติดมันติดเพราะเราใช้แค่หน้าสาม
อาจจะ
ตัดเลย
ติดเลย
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยตัดข้างบนหัวทิ้งเลย
พูดเหมือนช่างเลยผม
เดี๋ยวเราเอาจับระดับน้ำก่อนเราก็ตัดคันนี้จับระดับน้ำเสร็จเราก็ตัด
มันเป็นช่างเลย
ฮะพูดว่าอะไรนะ
ความเราเราอยู่
อะไรนะครับกี้เนี่ย
พูดเหมือนช่างเลยครับผม
เป็นอะไรครับทำอะไรนะ
เพราะว่าตัดทิ้งเลย
ตัดอะไรครับ
ไม่รู้ตัดอะไรข้างบนนั่นเลยครับ
ตัดนี่ไหมนี่ตัดนี่ไหมนี่
นะครับ
รู้ดีจริงๆเลยนี่นะ
รู้ดีจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอตัวไปขับรถก่อนนะกัปตันนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้น อ่ารัดคอกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่อ๋อจะขึ้นไปรัดคอนะครับ
อ่ะ ถ่ายถ่ายพี่หน่อยอ่ะ ไปสร้างภาพหน่อยหนึ่งเอาแปดนาทีแล้วนายเด้อ
โอเคอ๋อเหลืออีกห้าพอดีนะครับ
เยอะเยอะ
นี่เดี๋ยวพี่อ๋อจะขึ้นไปรัดคอนะครับ
รัดคอแกแหละ
อืม รัดคอหรือหักคอ
นี่ พี่อ๋อกำลังจะขึ้นไปรัดคอนะครับ
เอ็มไม่ขึ้นไปรัดคอเลยเอ็ม
ตรงไหน
เขาต้องการ รัดคอนะข้างบนน่ะ
รับหน้ามาหน่อย
เออฮะ
นี่เหรอรัดคอคนนี้เหรอ
รับหน้าใส่หน้ามาให้หน่อย
นิ้วนิ้วนิ้ว เอา
เดี๋ยว
ดูน้ำไม่พอเลยนะ เส้นยาใส่ยางนะ
เดี๋ยวพี่อ๋อขึ้นไปรัดคอด้านบนนะครับนะ
น้องน้ำทำเป็น
กดดินสอดิมียังดินสอ
เอาเอาน้ำเอาน้ำเสื้ออันนี้มันเต็ม
ดินสอ
เพราะว่ารัดคอเสร็จเดี๋ยวเราต้องรัดเอวอีก
ลงมาที่ลงมาเติมอีก
สงสัยจะต้องได้ตัดข้างบนทิ้งอ่ะ
เอาลงมาเตอร์นะไปเอาไปเอาเสื้อเด้อปุ๊
บน
ตัดใช่ไหม
เนี่ย
เห็นไหมเหมือนรู้เลย
ว่า
เอาน้ำเสื้อใส่
ผม
ไม่เรา
อย่าง
ดูดูน้ำหน่อยนิ้ว
อยู่แค่นี้ไง
อืม
ดูน้ำเส้นสยางเออมันออกถ่ายจับโผล่มันเลย
ไม่เราแค่นี้ ไม่เรารับแต่บ่าหนึ่ง
แต่เราไปจับอันนั้น
ดูดูน้ำมันน่ะนะ
ไม่เป็นไรพ่อระเบิด
นั่นไงเมจี้อยู่หน้ารถเลยลูก เมจี้อยู่หน้ารถน่ะ
เอาน้ำท่อเสื้อให้มันเต็มใส่อย่างมันเต็ม
เขาจะได้รับหน้ามา
ดู
ได้ใส่อย่าง
รัดคอกับตันเหรอ
เอาฟังล้างล้างสยางก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับมันสร้างภาพอีกสักหน่อยครับ
ครับผม
แล้วก็เอา
ครับ
ถ้ากลางวันแดดร้อนมากครับต้องเย็นทำงานถึงจะคล่อง
ขึ้น
ใช่ครับผม
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้เราจะทำอะไรนะครับพี่อ๋อ
ก็จะขึ้นรัดคอครับ
ขึ้นรัดคอ
รัดคอ
เอาเอาผ้าหรือว่าเอาอะไรครับ
ไป
รัด
ได้น้ำสำบายใจนะ
เขารัดแบบไหนผมไม่เข้าใจ
โอ้ย แล้วมาทำไมเนี่ย
ผม
ไม้ครับไม้ครับไม้รัดคอเขาเรียกรัดคอครับเขาเรียกรัดคอครับ
ผมมา อ๋อ เอาไม้ขึ้นไปรัดคอ
อ่ารัดคอ
นะแต่ว่าจะ
รัดคอใส่จันทันใส่แปรครับ
อ๋อใส่แปลด้วย
ใส่จันทันแปร
มีการแปลภาษาด้วยนะครับเดี๋ยวข้างบน
ครับ
กัปตัน
แปลว่า
กัปตัน
หลังคานะครับครับผม
ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเขาบอกอะไรนะจันทันจันจันจันทันจันไรอ่ะจันอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอ้
นี่คือมีแปร
รัดคอแล้วก็จันทันแล้วก็แปรครับ
ก็เราไปอยู่
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกลอดข้างล่างเขาเรียกลอดครับ
กรุงเทพดนเนาะ
ก็คือมีครบเลย
ลอด
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอดูทีละขั้นตอนกันนะครับนะ ตอนนี้แอดก็รับหน้าที่เป็น
ใส่รองเท้าลุงแล้วมันขยันจัง
ไม่เอา
อืม
เดี๋ยวลุงก็มาหรอกอย่ากระซิบนะ
มานี่พี่ไม่ทำงานแล้วพี่เอาแต่คลิปอย่างเดียวเลย
คลิปอย่างเดียวใช่ไหม
หิวก็หายเต็มที่เลยเนี่ย
อืม
หิวลุงเต็มที่เลยเนี่ย
ลุงหาคนทำฝ้าอยู่
ลุงบอกว่าหิวเฮ้ยพี่อ๋อบอกว่าหิวลุงเต็มที่นะครับ
หิวเต็มที่เลยเนี่ยโอ้ถ้ามานี่พี่จะไม่ทำอะไรเลยพี่เอาแต่คลิปอย่างเดียว แล้ววันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่พี่จะไม่ทำอะไรเลยพี่เอาแต่คลิปอย่างเดียวเลย
จะคลิปอย่างเดียวเลยใช่ไหม
วันนั้นต้องร้อยคลิปแน่นอนมันนะ
ใช่ไหม
เอาถึงร้อยคลิปไม่ได้เลย
ที่สำคัญก็คืองวดนี้พี่พี่รัชนีไม่ให้ซื้อหวยเลยเพราะเพราะไม่ได้ถ่ายลุง
อืมไม่ซื้อเลยไม่มีเงินครับ ไม่มีไม่มีงบไม่มีงบ
นะครับ พี่อ๋อไม่ได้ถ่ายลุงพี่พี่รัชนีก็เลยไม่ให้ซื้อหวยนะครับงวดนี้นะ
เอาวางลงป้าเอาละวางลงด้วยเออวางลงนะครับ
แล้วจะสีไหลออกไหม
วางลงเลย
เออทำไมให้มันไล่ฟองอากาศทิ่มอ่ะแม่ ทำไมฟองอากาศมันยังทิ่มเอง
คุณอ๋อสู้ๆนะครับผมนี่ นี่ครับผม
เออถ้าเราตัดต่อก็ได้นะไม่ต้องถอดไม่ต้องใส่แปด
ตัดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าหินเจียยังจะลบคมอีก
เออรับเอาแบบนี้รับเอาแบบนี้
ลบคมเสร็จโป้ยต่อ
อืม
ลงพรมโป้ยแล้วก็
ตอนนี้
ขัดอีกรอบแล้วก็ลงแล็ก
นายช่างก็กำลังดูเนาะ ดูหน้างานนะครับ กัปตันซื้อเลขอะไรโอ้ขอบคุณมากๆครับ
เอฟซีต่างประเทศมาเดี๋ยวว่าโอ้ยบ้านกระไดบัว
นี่
เออ
อ่ะพี่อ๋อกินน้ำก่อน
หลายคนได้สิมาเนี่ย
มาถึงก็กินน้ำเลย
ครับ
ไม่ทันได้ตอกสัก สักตาเลย
<laughs> ไม่ได้ชี้นิ้วอยู่เลยครับ
แอนแอนไล่ฟองอากาศแล้วแล้วก็แล้วล่ะ
นี่ครับผม
เอาหัวรวมกันแล้วก็เอาให้
ก่อนทำงานเราก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะครับนะ ห้าห้ากัปตันจะทำให้ป้าหัวเราะ จนจุกเลย <laughs> พี่อ๋อมีน้ำใจนะครับผมนี่ นี่นะครับผม
โอ้ยแสดงว่าหิวน้ำมาก
ครับผม
โอ้โห เกลือหมดขวด
เกือบหมดขวด
ว่าปล่อยเลยปล่อยเลย
พอดีนะครับผมคลิปนี้ก็
ไหนแก้วขนมน่ะ ไหนดูหน่อย
คลิปนี้ก็คือก่อนทำงานก็เป็นนาทีพอดีครับ
อันนี้คุณมีระดับนะครับ
คุณมีระดับ
นี่จับระดับนี่
อ่านะครับ นี่กำลังถ่ายคลิปให้พี่อ๋อด้วยนะ
ย่าขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนอยู่ย่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตัวน้ำมดมันกัด
อ่ะพี่อ๋อเป็นนาทีแล้ว
ถึงเหรอ
อีกสิบห้าวิ
โอเค
มดมันกัดมดมันกัด
ไม่ทำอะไรครับแปะวิทย์ เอายัง
อ่ะอีกสิบวิ
นะนะครับ
อ่ะพูดปิดคลิปเองเลย
ย่ามานั่งเปรย์นี่ย่า
ครับ อ่ะขอบคุณนะครับคลิปแรกนะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นจับระดับก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ